มาดูนะครับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องการต่อทาบเหล็กนะในโครงสร้างคสลนะครับ วันนี้ เอาตัวอย่างนะครับจากเว็บไซต์ อาร์ เค สตีล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเรามาดูนะครับ ในการก่อสร้างเนี่ยเหล็กของเรานะครับ ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ เมตรเนี่ยเวลาเรามาทำเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันอาจจะต้องมีการตัดนะครับเพราะฉะนั้นการตัดเนี่ยแล้วต้องมีการ มาต่อทาบเหล็กที่เหลือแบบนี้นะครับในการต่อหรือตัดเนี่ยนะครับในการ เพราะมันจะมีมาตรฐานอยู่ว่าเราจะทำการต่อหรือทาบเหล็กยังไงบ้างนะครับ มาตรฐานที่เขากำหนดนะครับเนี่ยในการอย่างอย่างเช่นอย่างนี้นะครับในการต่อหรือทาบเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นมาตรฐานที่เอามาใช้ในการต่อก็คือใช้มาตรฐานของมยผ หนึ่งหนึ่งศูนย์สามขีดห้าสอง ตัวนี้นะครับก็คือเป็นมาตรฐานของกรมโยธาธิการ นะครับเขาจะบอกบอกนะครับว่าไอระยะที่เราจะต่อทาบเนี่ยนะครับเนี่ยต่อทาบเนี่ยจะต้อง เป็นกี่เท่าของ เส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กอ่าทีนี้มาดูก่อนนะครับ ในการต่อทาบเนี่ยเหล็กของเราเนี่ยอย่างเช่นในคานเนี่ยนะครับถ้าน้ำหนักมันกดลงแบบนี้นะฮะกดลงหมายว่าคานนี้ก็จะจะแอนข้างล่างนะครับข้างล่างนี้รับแรงรับแรงดึงนะฮะรับแรงดึงส่วนข้างบนนี้รับแรงอัดเพราะฉะนั้นเหล็ก ที่สำคัญนะครับ ก็คือจุดกากบาทสีแดงเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งเหล็กที่รับแรงเป็นหลักเพราะฉะนั้นในการต่อนะครับเราต้องต่อในจุด ที่ เหล็กรับแรงอัด นะครับก็คือต่อต่อข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปต่อเราไปต่อเหล็กข้างล่างเนี่ยเหล็กมันรับแรงดึงใช่ไหมครับมันก็อาจจะดึง ทำให้เหล็กเนี่ยที่ที่มีการต่อซึ่งมันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยมันอาจจะทำรูดการรูดออกมาได้เพราะฉะนั้นในการต่อเหล็กนะครับ สลับคานนะครับ ตรงกลางเนี่ยเราจะต่อด้านบนนะครับตรงริมเนี่ยตรงริมเนี่ยนะฮะเราจะต่อด้านล่างทีนี้มาดูนะครับว่าเราจะต่อยังไงบ้าง เหล็กเนี่ยในการต่อเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น diameter นะครับเหล็กจะมีสอง สองชนิดด้วยกันนะครับในการต่อก็คือ เป็นเหล็กเส้นกลมนะครับเหล็กเส้นกลมเนี่ยมาตรฐานคือ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับควรต่อทาบไม่น้อยกว่า สี่สิบ เท่าของ diameter ยกตัวอย่างนะครับเหล็กเส้นกลมนะครับขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับเก้ามิลลิเมตรต่อ สี่สิบ เท่าก็เอา เก้าคูณสี่สิบ เก้า สี่ สามสิบหกนะก็เป็นสาม ตัวนี้เป็นมิลลิเมตรใช่ไหมเก้าแล้วก็สี่สิบเท่าเก้า เก้า สี่ สาม หกก็คือสามร้อยหกสิบมิลลิเมตร หารด้วยสิบก็คือสามสิบหกเซน เพราะฉะนั้นนะครับสมมติว่าเราใช้เหล็กเก้ามิลเนี่ยระยะตรงนี้นะครับเราก็จะต่อที่สามสิบหกเซนติเมตรอ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เหล็กข้ออ้อยเหล็กข้ออ้อยคุณภาพของเขาคือ ตัว เหล็กเส้นกลมนี่คือ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ เหล็กข้ออ้อยคุณภาพจะมี สาม คุณภาพด้วยกันก็คือ เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ เอส ดี ห้าสิบ คำว่า เอส ดี สามสิบ หมายถึงว่ารับแรงดึงที่จุดคลากได้ สามพัน เค เอส ซี เอส ดี สี่สิบ ก็คือรับแรงดึงที่จุดคลากได้ สี่พัน เค เอส ซี เอส ดี ห้าสิบ ก็คือรับแรงดันที่จุดคลากได้ ห้าสิบ ห้าพัน เค เอส ซี อันนี้ เอส ดี สามสิบ สามพัน สามพัน เค เอส ซี เอส ดี สี่สิบ สี่พัน เค เอส ซี และ เอส ดี ห้าสิบ ห้าพัน เค เอส ซี เพราะฉะนั้นและในการต่อเนี่ย เอส ดี สามสิบ นะครับ ก็จะต่อไม่น้อยกว่า สามสิบ เท่าของ diameter เอส ดี สี่สิบ ก็จะต่อไม่น้อยกว่า สามสิบหก เท่าของ diameter แล้วก็ เอส ดี ห้าสิบ ต่อไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า เท่าของ diameter อ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเหล็กของเราเนี่ยเป็นเหล็กข้ออ้อย ดี บี สิบหก เอส ดี นะครับ เอส ดี สี่สิบ เพราะฉะนั้น เอส ดี สี่สิบ เนี่ยนะ เอส ดี สี่สิบ เนี่ยมันจะต่อที่ สามสิบหก เท่าของ diameter ก็ สิบหก นะครับตัวนี้นะครับ สิบหก นะลองคูณดูนะครับ สิบหก คูณตัวนี้ เอส ดี สี่สิบ นะครับ สิบหก คูณ สามสิบหก นะครับ ก็ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เราหาร สิบ นะครับ เพื่อทำเป็นเซนก็คือระยะทาบก็เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตรอ่านะครับ สมมติว่าเราใช้ ดี บี ดี บี สิบหก นะครับ ดี บี สิบหก ก็คือเอา สิบหก คูณกับ สามสิบหก ได้ ห้า ห้าสิบเจ็ดจุดหก ก็ ดี บี สิบหก เวลาทาบเนี่ย ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับนะตรงนี้ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหก โอเคนะครับ ก็วันนี้เราเอาบทความนะครับจากเว็บไซต์ดีๆนะครับเอามาเล่าให้ให้ฟังนะครับในช่อง YouTube นายช่างดอยนะครับ ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ